ยินดีต้อนรับกลับสู่ Engine Empire วันนี้เราจะพาคุณดิ่งลึกไปกับหนึ่งในซีดานสมรรถนะระดับตำนานตลอดกาลนั่นก็คือ BMW M3 ปี 2026 รถรุ่นนี้คือสัญลักษณ์แห่งวิศวกรรม ที่แม่นยำ การใช้งานได้ทุกวัน และความเร้าใจในการขับขี่ และเจเนอเรชันใหม่นี้ ได้ยกระดับชื่อเสียงนั้นให้ก้าวไปอีกขั้น BMW ได้ ปรับแต่งทุกรายละเอียดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกและแอโรไดนามิก ไปจนถึงระบบขับเคลื่อนที่ล้ำสมัยห้องโดยสารไฮเทค และโครงสร้างราคาที่วางตำแหน่งให้มันอยู่ในกลุ่มซีดานสปอร์ตพรีเมียมอย่างแท้จริง มาลงรายละเอียดกันทีละจุดเพื่อให้คุณเข้าใจว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่สะดุดตาแน่นอนคือดีไซน์ภายนอก BMW ได้มอบโฉมใหม่ ที่คมเข้ม และทรงพลังยิ่งขึ้นสำหรับ M3 ปี 2026 ดีไซน์ดูทั้งดุดัน และหรูหรากระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่ยังคงอยู่แต่ได้รับการออกแบบใหม่ ให้เพรียวบางขึ้น พร้อมแผ่นเปิด ปิดอากาศอัตโนมัติที่ทำงานตามความต้องการในการระบายความร้อนไฟหน้าเพรียวลง และใช้เทคโนโลยีเลเซอร์เลดรุ่นล่าสุดของ BMW ที่ให้ลายแสงล้ำสมัยยามค่ำคืนฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนเด่นชัดลากสายตาไปยังซุ้มล้อกว้างทำให้รถดูพร้อมพุ่งทะยานตลอดเวลาด้านข้างมีเส้นสายแอโรไดนามิก และซุ้มล้อโป่งบ่งบอกถึงผล ตังซ่อนเร้นหลังคาบาคานเบอร์ยังคงเป็นอุปกรณ์ มาตรฐานเพื่อลดน้ำหนัก และช่วยเพิ่มการทรงตัวด้านท้ายมา พร้อมท่อไอเสียคู่4ชุดที่ฝังอยู่ในดิฟฟิวเซอร์ใหม่ และไฟท้ายดีไซน์เลดแบบ3มิติที่ทำให้ M3 โฉมนี้โดดเด่นสะดุดตาแม้มองจากระยะไกลโดยรวมแล้ว M3 ปี 2026 ดูสปอร์ตมากกว่าที่เคย พร้อมทั้งผสานความหรูหรากับความดุดันได้อย่างลงตัว มาพูดถึงสมรรถนะกันต่อเพราะนี่คือหัวใจของ M3 อย่างแท้จริงใต้ ฝากระโปรง BMW ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียง 3 0 ลิตรทวินเทอร์โบแต่ได้ปรับจูนให้ทรงพลังยิ่งขึ้น รุ่น มาตรฐาน ให้กำลังประมาณ 530 แรงม้า ส่วนรุ่น Competition ขยับขึ้นไปใกล้ 560 แรงม้า สำหรับปี 2026 BMW ได้ปรับปรุงเทอร์โบระบบหัวฉีดเชื้อเพลิง และทำให้องค์ประกอบภายในเบาลง เพื่อให้การตอบสนองคันเร่งเฉียบคมขึ้น และรอบการทำงานของเครื่องกว้างขึ้นผู้ซื้อ สามารถเลือกระบบขับเคลื่อนล้อหลังสำหรับสายคลาสสิก หรือระบบขับเคลื่อน4ล้อ M X-Drive สำหรับการยึดเกาะสูงสุดทั้งหมด มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วอย่างน่าทึ่งแต่ BMW ก็ไม่ทิ้งแฟนพันธุ์แท้เพราะยังคงมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ให้เลือกสำหรับคนที่หลงใหลการขับขี่แบบดิบๆ และการเชื่อมต่อโดยตรงกับรถ อัตราเร่งนั้นดุดันแต่ก็ลื่นไหลรุ่น M3 Competition xDrive สามารถทำ0ถึง100 กม.ชั่วโมงได้เพียงประมาณ 3 1 วินาทีทำให้มันเป็นหนึ่งในซีดานที่เร็วที่สุด ในโลกระบบช่วงล่าง M แบบปรับอัตโนมัติถูกพัฒนาใหม่ พร้อมล้ออัลลอยน้ำหนักเบาและยางมิชลินเพลสปอร์ต 5 ที่เกาะถนนสุดๆ ทำให้คุณควบคุมได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นบนทางโค้งเขาหรือในสนามแข่งระบบพวงมาลัยตอบสนองเฉียบคม และระบบเบรกก็ถูกอัปเกรด ด้วยจานเบรกคาร์บอนเซรามิกสำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะสนามแข่งอย่างแท้จริง M3 ปี 2026 ไม่ได้มีแค่พลังดิบแต่ยังมอบสมดุลที่ลงตัวและนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันยังคงเป็นมาตรฐานของซีดานสมรรถนะสูง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร BMW M3 ปี 2026 คุณจะพบการผสมผสานระหว่างรายละเอียด ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง และเทคโนโลยีล้ำสมัยทันทีที่เปิดประตูคุณจะเห็นหน้าจอโค้งดีไซน์ล่าสุดของ BMW ที่รวมจอ Infotainment ขนาด 14.9 นิ้วเข้ากับจอมาตรวัดดิจิทัล ขนาด 12.3 นิ้วอย่างไร้รอย ต่อระบบนี้ทำงานบนแพลตฟอร์ม iDrive 9 รุ่นใหม่ ที่ตอบสนองได้เร็วขึ้น แสดงผลกราฟิกที่คมชัดกว่าเดิม และมอบความสามารถในการปรับแต่งให้กับผู้ขับมากยิ่งขึ้น กราฟิกเฉพาะของ M ที่แสดงบนจอมาตรวัดทำให้ข้อมูลด้านสมรรถนะถูกนำเสนออย่างชัดเจนขณะทอ นี่ระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงบริการเชื่อมต่อออนไลน์อีกมากมาย เบาะสปอร์ตถูกออกแบบให้โอบกระชับร่างกายแต่ยังคงให้ความสบายอย่างน่าประหลาดใจวัสดุมีให้เลือก ทั้งหนังเมริโนหรือแอลคันทาราพร้อมตะเข็บตัดเย็บแบบตัดกันและโลโก้ M แบบเรืองแสงแผงคอนโซล หน้าคอนโซลกลาง และแผงประตูตกแต่ง ด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ตอกย้ำ DNA สายมอเตอร์สปอร์ตของรถคันนี้ในขณะที่ไฟตกแต่ง Ambient Lighting เพิ่มบรรยากาศหรูหราผู้โดยสารด้านหลังยังได้พื้นที่วางขามากขึ้นกว่าเดิม และพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถก็ใช้งานได้จริงทำให้ M3 เป็นทั้งรถสปอร์ตและรถที่เหมาะใช้ในชีวิตประจำวันตัวเลือกเสริมยังมีให้เลือก อกมากมายเช่นระบบเสียงรอบทิศทางจาก Harman Kardon หรือ Bowers Wilkins เบาะที่มีระบบทำความร้อน และระบายอากาศรวมไปถึงฟีเจอร์ขับขี่กึ่งอัตโนมัติสำหรับการเดินทางไกล ในด้านราคา BMW M3 ปี 2026 ถูกจัดอยู่ในกลุ่มซีดานสปอร์ตระดับพรีเมียมราคาของรุ่น มาตรฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 77,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่รุ่น M3 Competition อยู่ที่ราว 84,000 ดอลลาร์ หากเพิ่มระบบ X-Drive Brake Carbon Ceramic ล้ออัปเกรด และแพ็กเกจตกแต่งห้องโดยสารพรีเมียมราคาสามารถทะลุ 95,000 ดอลลาร์ ได้ไม่ยากถือเป็นการลงทุนที่จริงจังแต่สำหรับผู้ซื้อที่ต้องการรถที่ขับสนุกไม่แพ้ซูเปอร์คาร์ใช้งานได้กับครอบครัวและดึงดูดทุกสายตาไม่ว่าจะไปที่ไหนราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่ง โดยรวมแล้ว BMW M3 ปี 2026 พิสูจน์ ให้เห็นอีกครั้งว่าทำไมตราสัญลักษณ์ M3 ถึงกลายเป็นตำนานมันรวมการออกแบบใหม่ ที่ดุดันสมรรถนะอันเร้าใจห้องโดยสารที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี และความหรูหรา และความใช้งานจริงที่มาก พอให้มันไม่ใช่แค่รถสปอร์ตสำหรับวันหยุดสำหรับคนที่ต้องการรถที่มอบทั้งความตื่นเต้นในสนามแข่ง และความสบายบนถนน M3 รุ่นใหม่ นี้คือหนึ่งในซีดานสมรรถนะสูงที่สมดุลที่สุด ในตลาดปัจจุบัน